แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ภูมิใจเสนอ สื่อวิดีทัศน์การจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2559
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกัญญกรอ่อนสาว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสาริยาทองสา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน และนี่คือโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ โรงเรียนของหนูค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รั้วขาวแดง โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ติดถนนทางหลวงหมายเลข 1099 กิโลเมตรที่ 76 เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2487 รวมอายุของโรงเรียน 71 ปี โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2559 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 257 คน ในจำนวนนี้มีเด็กพักนอนจำนวน 139 คน โดยจัดชั้นเรียน 13 ห้องเรียน มีข้าราชการครูจำนวน 14 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน โดยมีนายวรศักดิ์หมื่นวงคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ไหว้สวย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ให้โอกาสทางการศึกษา
ในวันนี้เราทั้งสองคนจะขอนำทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนค่ะ
แต่ก่อนอื่นนั้นพวกเราจะขอเชิญทุกท่านไปพบกับท่านผู้อำนวยการคนเก่งของโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่กันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมนายวรศักดิ์ หมื่นวงคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการ ชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ก่อนอื่นคำว่าพอเพียงตามพระราชดำริของในหลวงหมายถึง พออยู่พอกิน ส่วนสถานศึกษาพอเพียงนั้น ก่อนอื่นเราต้องสร้างความเข้าใจ กับบุคลากรภายในโรงเรียน ตั้งแต่ คณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคนรวมไปถึงนักเรียนตลอดจนถึงผู้ปกครอง ซึ่งการบริหารจัดการจะต้องเกี่ยวข้องกับ งานด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคลากร และการบริหารทั่วไป ทั้ง 4 ด้านนี้ ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง ตัวอย่างเช่น ด้านบุคลากร จะทำอย่างไรเราจะใช้บุคลากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้าน งบประมาณ เราจะทำอย่างไรให้การบริหารจัดการด้านงบประมาณที่เรามีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับโรงเรียนและตัวนักเรียน แม้กระทั่งงานวิชาการ ทำอย่างไรเราถึงจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ คำว่าพอเพียง โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่มีความมุ่งหวังสร้างเด็กให้เป็นคนดีสำหรับสังคมไทย มีการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรม ในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญ โรงเรียน ได้จัด ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้นิยาม 3 ห่วง 2 เงื่อนไขมาโดยตลอด คือ พอประมาณมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และ สอนให้เด็กได้เรียนรู้คู่คุณธรรม โดยได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ วิถีพอเพียงบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ การสร้างวัฒนธรรมทางองค์กร ให้อยู่อย่างพอเพียงปลูกฝังให้เด็กเป็นผู้มีวิถีชีวิตมีการประสานงานกับผู้ปกครองชุมชน ให้มีส่วนร่วม ในการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอยู่อย่างพอเพียง และ ได้นำไปใช้ ในครอบครัวสู่ชุมชนในอนาคตต่อไป
พี่แพมคะ ที่ได้ฟังท่านผู้อำนวยการได้พูดถึง การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วกิจกรรมที่เกี่ยวกับความพอเพียงมีอะไรบ้างคะ
น้องพันธุ์หมายถึง การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ พี่แพมรู้ไหมคะ ว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนเรานำมาจัดกิจกรรม ฝึกให้พวกเราเป็นคนที่มีความรู้คู่คุณธรรมได้อย่างไรคะ
รู้สิคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ ถ้าเราฝึกเป็นประจำ พี่เชื่อว่าต้องเป็นคนดีได้อย่างแน่นอนค่ะ
ถ้างั้นวันนี้พวกเราขอเชิญทุกท่านไปรับชมแนวทาง และกิจกรรม การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในแต่ละด้านของโรงเรียนเรากันเลยนะคะ
ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ